สวัสดีครับ Swing Tips สัปดาห์นี้นะครับพบกับผมนะครับโปรคอชัยกรในทองคำนะครับวันนี้นะครับผมจะมีพูดในเรื่องของการชิปหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องการชิปกระแทกนะครับหรือว่าการน้ำหนักไม่มั่นคง contact ไม่ดีนู่นนี่นี่นั่น topic ของผมตอนนี้จะเป็นเรื่องของการชิปกระแทกเป็นหลักนะครับแล้วก็การมุมเข้าในการชิปคนที่มีอาการชิปกระแทกแล้วก็หรือว่ามุมเข้าไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาการสกู๊ปอะไรต่างๆครับผมจะแยกเป็นสองส่วนนะส่วนแรกก็คือ tempo หรือว่าจังหวะเนี่ยเขาจะแบบขึ้นเร็ว ปุบปุบปุบ เร็วมากเลยทำให้แบบการคุมระยะของการชิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุมน้ำหนักได้ยาก แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่ contact ไม่ดีนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของการ สกู๊ปอย่างนี้นะครับใช้ข้อมือเยอะเกินไป แล้วก็หักแล้วก็มุมมันไม่ hit down นะครับมันก็เป็นแบบมุม hit up เนาะอาจจะเข้าใจผิดในเรื่องของการชิปว่าเราต้องชิปให้เสยเพื่อให้ลูกลอย ก็จะเกิดเหตุการณ์สองอย่างนี้ได้ก็คือกระชากแล้วก็สกู๊ปผมจะมี option หนึ่งนะครับอาอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยได้ผลพอสมควรเลย นั่นก็คือการชิปแบบ cross hand การชิปแบบ cross hand คืออะไรนะครับ การชิปแบบ cross hand ก็คือเหมือนเหมือนพัตต์เลยครับ ปกติเนี่ยถ้าเราจะเอามือมือขวาเนี่ยไว้ข้างด้านล่างแบบนี้นะครับผม แต่ว่าเรา cross hand โดยการสลับกันครับ เอามือซ้ายไว้ด้านล่าง มือขวาไว้ด้านบน พอจับงี้ปุ๊บนะครับมาลองสวิงดู สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะ feel ของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าซ้ายเนี่ย ตึงมากเลย ข้อมือซ้ายเนี่ยสกู๊ปยากมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับถ้าสกู๊ปนี่แทบจะแทบจะไม่โดนลูกเลยครับ มันจะรู้สึกว่ามันผ่านไป และที่สำคัญนะครับ รู้สึก soft มาก จะไม่มีการกระแทกอะไรทั้งนั้นเลยครับ เวลาเราจับ cross hand นะครับชิปในลักษณะแบบนี้ นะครับ วิธีการนะครับเริ่มเลยนะครับ ปกติเนี่ยมือขวาอยู่ด้านบนเออมือขวาอยู่ด้านล่างนะครับ เวลาชิปอย่างนี้นะครับ เราก็สลับกันเลยครับ ให้มือซ้ายอยู่ด้านล่าง มือขวาอยู่ด้านบนแบบนี้อ่าแล้วลองทำกันดูครับ วิธีชิปก็ชิปปกติเลยนะครับ ก็คือใช้ช่วงบนเหมือนเดิมนะครับ ช่วงล่างไม่ค่อยใช้ยืนสบายๆยืนพิงซ้าย นะครับ เหมือนชิปปกติเลยครับ แค่จับ grip cross hand ดู ก็หวังว่า trick การชิป cross hand นะครับจะช่วยท่านนักกอล์ฟเนี่ย มีการชิปมุมที่ดีขึ้นนะครับลดการสกู๊ปลง แล้วก็จังหวะเนี่ย ในเรื่องของ tempo เนี่ย soft ขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ จะไม่ค่อยกระแทกเลยนะครับ ก็ไปลองซ้อมกันดูครับผม แล้วเจอกันครั้งหน้าครับ